อาหารเช้าดาวเด่นของเราในวันนี้เมนูที่สามเนี่ยครับเอาใจคนที่ชอบทานอารมณ์ประมาณแบบข้าวต้มทานโจ๊กนะครับวันนี้เราจะทำข้าวบาเล่ในซุปมิโซะครับ เวลาที่พูดถึงข้าวบาเล่บางคนอาจจะไม่เห็นภาพนะครับคิดอย่างนี้กันครับมันจะคล้ายๆกับลูกเดือยแต่เม็ดมันจะเรียวกว่าในการหุงข้าวบาเล่ง่ายๆครับหุงคล้ายๆกับข้าวเลยครับเราก็ไปซาว สักครั้งเดียวก็พอนะครับไม่ต้องซาวเยอะแล้วหลังจากนั้นก็คือเอาไปใส่น้ำหุงในหม้อหุงข้าวก็ได้หุงบนเตาแก๊สก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่จะใส่น้ำเยอะนิดนึงอารมณ์ประมาณ ปริมาณน้ำเท่ากับหุงข้าวกล้องนะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็แช่น้ำแล้วก็หุงไปเรียบร้อยแล้วมาดูตัวนี้ดีกว่าครับตัวของมิโซซุปนะครับมิโซซุป base ของเขาคือน้ำสต๊อกที่มีชื่อว่าน้ำซุปดาชิและน้ำซุปดาชินะครับมีส่วนประกอบเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นจริงๆหนึ่งก็คือสาหร่ายแห้งๆที่มีชื่อว่าสาหร่ายคอมบุนะครับด้วยความที่เขามาในรูปแบบของของแห้งนะครับเราต้องล้างน้ำนิดหนึ่งแต่เราอย่าไปล้างน้ำแรงๆเราแค่จุ่มผ่านน้ำเบาๆแค่นี้ครับ พอแล้วครับสะบัดสะบัดนะฮะใช้ได้แล้วครับไม่งั้นรสชาติเขาจะออกไปหมดในการใช้สาหร่ายคอมบุเราจะใส่ลงไปในน้ำที่เย็นนะครับอันนี้ผมมีน้ำหนึ่งลิตรครับหลังจากนั้นเราก็จะเปิดไฟครับ อีกส่วนประกอบหนึ่งนะครับที่เราจะเอามาใช้ทำน้ำซุปดาชิก็คือปลาแห้งที่เขาเรียกว่าคาซึโอบุชิครับบางทีคาซึโอบุชิก็จะสีอ่อนนิดหนึ่งนะครับส่วนมากตัวที่เขาราดโรยบนพวกทาโกยากิหรือพิซซ่าญี่ปุ่นอะไรพวกนั้นนะครับสีจะค่อนข้างอ่อนแต่พอเอามาทำน้ำซุปสีเข้มความอ่อนจากความเข้มมาจากอะไรครับมาจากตรงที่ว่าเขามาจากส่วนไหนของปลาส่วนที่มีเลือดก็สีเข้มส่วนที่ไม่มีเลือดก็สีอ่อนนะครับดังนั้นตรงที่สีเข้มๆเนี่ยครับเหมาะที่จะทำตัวซุปดาชินักนะครับ ในการใส่คาซึโอบุชินะครับเราจะใส่ตรงกันข้ามกับคอมบุเลยครับคอมบุเราใส่ตั้งแต่ตอนที่น้ำยังเย็นอยู่นะครับหลังจากที่น้ำเดือดเราจะตักคอมบุออกมาครับปิดไฟครับผมเวลาที่เราใส่เจ้าคาซึโอบุชิหรือปลาป่นลงไปเราจะไม่ให้น้ำเดือดนะครับเราใส่ปลาลงไปแล้วนะครับเราจะปิดฝาครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีนะครับคาซึโอบุชิที่ลอยอยู่ด้านบนจะจมลงไปด้านล่างนะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาไปกรองครับ เรามาดูส่วนประกอบอื่นๆที่เราจะใส่ในเจ้าซุปมิโซะของเราในวันนี้นะครับก็จะมีเต้าหู้ขาวในเวลาที่เราทำมิโซะซุปนะครับเราใช้เต้าหู้เนื้อนุ่มนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาหั่นให้เป็นเต๋าเล็กๆนะครับ นอกจากเต้าหู้คินุแล้วนะครับเราจะใส่สาหร่ายวากาเมะเวลาที่แห้งอยู่เนี่ยจะคล้ายใบชาแต่เราลองมาดูนะครับว่าเวลาที่เราใส่ลงไปในน้ำเนี่ยแค่นิดเดียวสภาพจะเป็นยังไงครับ ส่วนของเห็ดเข็มทองนะครับก็ ล้างนิดนึงนะฮะแล้วก็ตัดไอ้ตรง ไอ้ปลายๆเขาเนี่ยครับออก นะครับเราใช้แต่ส่วนด้านบนๆที่สวยงามเอาละเดี๋ยวเรามาดูตัวน้ำซุปดาชิของเรากันนะครับผ่านไปแล้วประมาณห้านาทีว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวสาหร่ายก็จะ หล่นลงไปจมอยู่ข้างล่างนะฮะเดี๋ยวเราจะกรองนะครับลักษณะเหมือนการทำอาหารไทยนะครับคือถ้าเกิดเราอยากได้น้ำซุปที่ใสๆเราก็หาผ้าขาวบางนะครับ มาวางไว้ครับ เรียบร้อยครับ เราจะได้น้ำซุปดาชิที่ต้องบอกว่ามีคุณภาพมากนะครับเห็นไหมครับว่าใสมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับน้ำซุปดาชิที่เราได้ในการที่จะทำมิโซะซุปนะครับง่ายดายเหลือเกินครับเรามาตั้งไฟอีกครั้งหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่มิโซะลงไปครับ มิโซะปกติแล้วเขาจะมีประมาณสามแบบนะครับตามสีของเขามิโซะอ่อนสีขาวๆเนี่ยเอาไว้หมักพวกปลามิโซะมิโซะสีเข้มก็จะเป็นอีกรสชาติหนึ่งสีแดงๆนะครับเขาเรียกอากะมิโซะนะครับมิโซะสีกลางก็จะเป็นลักษณะนี้ครับก็เป็นมิโซะที่นิยมใช้ที่สุดที่เราเห็นกันตามร้านอาหารนะครับในการเสิร์ฟของผมนะครับผมจะเสิร์ฟในถ้วยซุป มิโซะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะเราใส่ เนี่ยครับข้าวบาเล่ลงไปอยู่ที่ก้นถ้วยเล็กน้อยนะครับ เต้าหู้ตอนนี้ระหว่างที่เราคอยน้ำเดือดไม่ให้เสียเวลานะครับก็ใส่ลงไปได้นะครับเห็ดเข็มทองเนี่ยสุกง่ายดายมากนะครับดังนั้นใส่ไว้เลยครับ และก็แน่นอนนะครับว่าวากาเมะครับผมน้ำซุปดาชิเดือดแล้วนะครับ จะปรุงรสเพิ่มครับด้วยโชยุแต่โชยุที่ใช้วันนี้นะครับเพื่อทำให้เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอย่างแท้จริงขอใช้โชยุที่เป็นตัว less salt นะครับ less salt ก็หมายถึงว่ามีเกลือน้อยลงถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นผู้ที่มีปัญหาว่ารับประทานเค็มไม่ค่อยได้นะครับก็จะสามารถทานตัวนี้ได้นะครับเราใช้สองช้อนชาครับผม ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใส่มิโซะลงไปแล้วก็คนครับคนให้มิโซะแตกตัวครับ เราสังเกตนะครับเราจะไม่เคยเห็น ซุปมิโซะตามพวกไลน์บัฟเฟ่แบบเดือดแบบปุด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 เงี้ยนะครับเขาจะไม่ทำให้เดือดขนาดนั้นรสจะเสียนะครับเอาละละใช้ได้แล้วครับ ปิดไฟเลยครับใส่ลงไปเลยครับ เวลาที่เราเสิร์ฟแล้วเราอยากให้ร้อนนะครับเราก็อย่าลืมที่จะปิดฝาไปด้วยนะครับแบบนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูอาหารเช้าที่จะทำให้คุณประทับใจนะครับกับข้าวบาเล่ในซุปมิโซะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารเช้ากลางวันเย็นแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกด subscribe เลยครับ